วันนี้เราจะมาทำน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ เราใช้อัญชันแห้ง 1 ช้อนชาค่ะ ผสมกับน้ำร้อน 50 ml แล้วก็คนให้เข้ากันให้ได้น้ำอัญชันนะคะ แช่ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ต่อไปก็ผสมน้ำมะนาว 20 ml กับน้ำร้อน 20 ml แล้วก็น้ำเชื่อม 20 ml น้ำผึ้ง 20 ml ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมโซดา 70 ml แล้วนำน้ำผึ้งมะนาวที่ผสมไว้แล้วมาคนให้เข้ากัน รวมแล้วก็จะได้ปริมาณน้ำทั้งหมด 150 ml ในแก้วนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมน้ำแข็ง ใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็กรองอัญชันที่เราเตรียมไว้ 50 ml ไปก็เทส่วนผสมของน้ำผึ้งมะนาวโซดาในแก้ว แล้วก็ตามด้วยอัญชันที่กรองไว้ 50 ml ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากได้สัดส่วนของน้ำอัญชันมากกว่านี้ ก็ไปลดอัตราส่วนของน้ำโซดาได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฝากติดตามเมนูต่อไปด้วยนะคะ